แต่คนที่ชอบวิจารณ์นี่พราหมณ์พูดนี่พราหมณ์พูดไม่ใช่พระพุทธเจ้าพูดล้วนแต่ไม่ เคย ศึกษาลัทธิพราหมณ์ นะแต่วิจารณ์เป็นตุเป็นตะอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับถ้าผมเป็น พวกนับถือพราหมณ์อะไรต่ออะไรยังเหลืออยู่ผมจะฟ้องเอานะ นะบอกว่ากล่าวตู่ <laughs> ลัทธิพราหมณ์ไม่ได้ว่าอย่างนี้ <laughs> เป็นเช่นนี้นะครับ ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปเรื่อยๆทีนี้ขอกลับมาตรงนี้นิดนะ ที่ผมขอเว้นไว้ก่อนในคราวที่แล้ว คือถ้าหากว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พระพุทธพจน์ นะ ทำไมในมหาประเทศ ที่ว่าด้วยการสอบสวนคำพูดของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอ้างว่าได้ยินมาจากได้ยินมาเบื้องพระพักตร์พระพุทธเจ้าโดยหูของตนเองว่าพระพุทธเจ้ากล่าวไว้อย่างนี้ นะ ในที่นั้นบอกว่าภิกษุ ฟังไว้อย่าเพิ่งคัดค้านอย่าเพิ่งยอมรับ แต่ว่าทำให้ลงกันได้กับพระในพระสูตรสอบสวนกันในพระวินัยถ้าทำให้ลงกันได้ จะพยายามทำให้ลงกันได้พยายามจะสอบสวนให้เข้ากันได้ก็ไม่อาจจะทำให้ลงกันได้ นะ <coughs> ให้คล้อยตามกันได้ว่างั้นเถอะ นะไม่สอดคล้องกันพูดง่ายๆก็แล้วกัน นะ ก็อย่า ก็อย่าเชื่อนะครับอย่ายอมรับ ว่านี่เป็นคำของเรา นะขอให้ทราบว่านั่นเป็นเพียง คำที่ พระภิกษุรูปนั้นเรียนมาไม่ดีเอง นะ ในที่นั้นอ้างแต่พระสูตรกับพระวินัยเท่านั้นให้เป็นเครื่องสอบสวนคำพูดของคนนั้นว่า เป็นที่เขาอ้างว่าเป็นพุทธพจน์นะว่าจริงหรือไม่จริงประการใด ทำไมถึงไม่มีการชักเอาอภิธรรมมาด้วย นะว่า ต้องตรวจสอบกับพระอภิธรรมให้ดีนะเนี่ยอะไรทำนองนี้ นะ ถ้าไม่เข้ากับอภิธรรมสงเคราะห์ก็ไม่ได้อย่าเชื่อนะว่าเป็นคำของเรา พระพุทธเจ้าไม่ตรัส ตรัสถึงแต่พระวินัยกับพระสูตรเท่านั้น อยากให้ท่านทั้งหลายช่วยตอบอันนี้เป็นเรื่องปฏิภาณ ง่ายจะตายไป
พระอภิธรรมเป็นมันเป็นสัจจะนะคะ
พระอภิธรรมเป็นสัจจะ
มันไม่ใช่เป็นคำพูดมันเป็นหลักการ
ก็เป็นคำพูดเหมือนกันนะนะเอาก็จริงๆแล้วก็เป็นคำพูด เพียงแต่พูดถึงปรมัตถธรรมอะไรอย่างเงี้ย <coughs> พอไปมองเห็นคำตอบไหม จริงๆไม่ได้ยากอะไรเลยเพียงแต่ท่านลืมนึกถึงไปเท่านั้นเกี่ยวกับความเป็นมาของพระอภิธรรม พระอภิธรรมนี่พระพุทธเจ้า แสดงตอนไหน นะตอน แสดงพระยมกปาฏิหาริย์ ปราบ กำราบพวกอัญญเดียรถีที่คอยแต่จะหือ ว่า ในสมณะนี้ในในธรรมวินัยนี้มีคุณวิเศษมีฤทธิ์มีอภิญญาอะไรซึ่งเอาก็จริงๆแล้วไม่มีเลยสักลัทธิเดียว นะ พระพุทธเจ้าก็ <coughs> ภิกษุรูปหนึ่งแสดงฤทธิ์ไปแล้วพระองค์ก็ติเตียน อย่าทำและห้าม บัญญัติเป็นสิกขาบทห้ามไว้แล้วก็ทรงแสดงเองแสดงยมกปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่มีการกระทำเป็นคู่คู่ เช่นในเวลาที่บันดาล นะ อะไรนะ ไฟให้พุ่งมาจากพระกันข้างขวาเวลานั้นก็ทรงบันดาลให้มี ไอ้ธารน้ำพุ่งออกมาจากพระกันข้างซ้ายไปพร้อมๆกันด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จสับจากการแสดงพระยมกปาฏิหาริย์นั้นแล้ว เสด็จไปจำพรรษาที่ดาวดึงส์ นะแสดงธรรมโปรดเทวดาทั้งหลาย ที่มาประชุมกันที่ชั้นนั้นโดยปรารภถึงพระพุทธมารดาเป็นสำคัญ เวลานั้น นะ <coughs> พระมารดาเนี่ย ไปอุบัติเป็นเทวดาอยู่ที่นั่นนะครับ <coughs> แล้วก็ เสด็จมาเที่ยวบิณฑบาตยังโลกมนุษย์นี่แหละระหว่างนั้นนะครับพอถึงเวลาเที่ยวบิณฑบาต แสดงธรรมให้เทวดาแล้วกลับมาแสดงให้ภิกษุทั้งหลายฟังต่อก็เปล่า แสดงให้บุคคลสองคนได้ฟังคือพระอานนท์กับพระสารีบุตรแต่มอบหมายให้พระสารีบุตรเป็นสำคัญในยะลึกซึ้งอะไรต่างๆเพราะพระสารีบุตรเนี่ยมีปัญญามาก สามารถเข้าถึงนัยยะทุกอย่างที่ประทาน นะ <coughs> พระพุทธเจ้าก็แสดงพระสารีบุตรฟัง พระสารีบุตรก็เอาไปสอนลูกศิษย์ของท่านต่อจำนวนห้าร้อย นะไม่มากไปกว่านั้นทำไมถึงเฉพาะจำนวนห้าร้อยนี้เท่านั้นไม่ ให้กว้างขวางไปกว่านั้น ในเวลานั้นคนที่ควรจะรับได้ทั้งหมดไม่ให้ขาดตกบกพร่องบริบูรณ์สิ้นเชิงนะท่านมองเห็นอยู่แต่ห้าร้อย เพราะว่าท่านเหล่านี้ มีบุญญาธิการทำมาเกี่ยวกับพระอภิธรรม นะจับตั้งแต่ครั้งอดีต ในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ ภิกษุเหล่านี้เกิดเป็นค้างคาว นะเกาะอยู่ตามผนังถ้ำ พระที่เรียนพระอภิธรรมไปสาธยายพระอภิธรรมกันอยู่ในถ้ำค้างคาวจำนวนห้าร้อยนี้ก็ฟังก็เจอเกิดจิตเลื่อมใสทั้งๆที่ไม่รู้ความ รู้แต่ว่าเอออันนี้เป็นธรรมะนะมันน่าฟังน่าศรัทธาซะจริง จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็เข้าไปได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในการเรียนพระอภิธรรมตลอดมา จนมาถึงพระพุทธเจ้ายุคพระพุทธเจ้าของพวกเราภิกษุเหล่านี้ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้บวชในพระศาสนา ของพระมหาสมณะพระองค์นี้ นะครับสำเร็จเป็นพระอรหันตุทุกรูป นี่แหละลูกศิษย์ของพระสารีบุตรพระสารีบุตรสอนอภิธรรมแนะนำนะ ทีนี้กลับมาที่ วิธีสอบสวนธรรมวินัย นะ เมื่อเป็นเช่นนี้เราทราบความเป็นมาของพระอภิธรรมอย่างนี้แล้ว มันจะเป็นเรื่องสาธารณะ ว่าภิกษุรูปนี้ พูดเกี่ยวกับอภิธรรมว่าฟังมาจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าเอง เราเลยพระโอษฐ์พระพุทธเจ้านู้นในสวรรค์นู่น กลับลงมามนุษย์ก็เฉพาะพระสารีบุตรพระอานนท์ ไม่ได้แสดงให้เป็นสาธารณะให้แก่ใครฟัง นะครับเพราะฉะนั้นจะเอาพระอภิธรรมมา อ้างถึงไม่ได้ที่จะใช้อ้างว่า นะคำนี้เราเรียนมาจากพระพุทธเจ้าฟังมาจากพระพุทธเจ้า ได้แก่พระวินัยกับพระสูตรเท่านั้น นะ นะ แล้วก็ดูเรื่องราวที่ ขัดข้องขัดแย้งกันอยู่ไม่ลงรอยกันอยู่ผมไม่เห็นเกี่ยวกับอภิธรรมสักเท่าไหร่เราก็จริงๆเรื่องของพระวินัยกับพระสูตร นะ มาในยุคปัจจุบันนี้เห็นไหมมีพูดอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสบัญญัติห้ามภิกษุ สาวกของพระองค์ฉันเนื้ออย่างนี้ ข่าวนี้เราสอบสวน ลองรู้ทำให้ลงกันได้สอบสวนกับพระวินัยดูสิ นะ ว่าไปกันได้ไหม ค้นไปค้นมาเจอก็จริงๆอ้าไม่ได้บัญญัติไว้เลย นะครับ ว่าภิกษุ เราห้ามภิกษุฉันเนื้อภิกษุรูปใดฉันเนื้อและหรือและปลาภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติไม่มีเลย นะ เกี่ยวกับเนื้อนะมีอะไรนะ มีข้อแม้อยู่นะครับจริงอยู่นะมีการห้ามแต่ว่ามีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นเนื้อสิบอย่าง นะครับเนื้อมนุษย์เนื้อช้างเนื้อม้า เนื้อหมีเนื้อเสือดาวเนื้อเสือเหลืองเนื้อราชสีห์เนื้อสุนัขเนื้องู นะครับ ครบหรือยังนะไม่เป็นไรนะ พอเป็นอุทาหรณ์เท่านั้นเนี่ยชี้ให้เห็นว่าเนื้อบางอย่างเท่านั้นที่พระองค์ตรัสห้าม เมื่อเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าฉันเนื้อได้ถ้าหากเป็นเนื้อนอกเหนือไปจากสิบอย่างนี้ นะครับแต่สมัยนี้สำนักที่ นะ งดบริโภคเนื้อเอาไปประกาศเป็นหลักการสำคัญนะว่าพระพุทธเจ้าตรัสห้ามเป็นบัญญัติเป็นสิกขาบท เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนี่แล้วก็เราก็เอาไปสอบสวนสิถ้าลงกันได้เข้ากันได้ เอาถึงยอมรับว่าภิกษุรูปนี้เรียนมาจากพระพุทธเจ้าโดยตรงนะฟังมาจากพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเขาไม่ลงกันนะนะ ปฏิเสธเลย นะให้ถือว่าเป็นคำที่ภิกษุรูปนี้เรียนมาไม่ดี เรียนมาไม่ถูกต้อง เนี่ยอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแค่นี้เท่านั้นเอง มีใครที่ไหนจะชักเอาไปอภิธรรมมานะแล้วมาอ้างแล้วเราฟังจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าโดยตรง นะครับไม่ได้ นะ ไม่ได้แสดงเป็นสาธารณะแก่คนทั่วไปสักหน่อย <coughs> พูดมาเพียงแค่นี้มีอะไรสงสัยใครจะไต่ถามบ้างไหมครับ แม้เขาว่าหลายอย่าง ตำหนิตีเตียนพระอภิธรรมนั่นก็ยัง นักหนาอยู่แล้วนะครับ บางทีตำหนิตีเตียนพระไตรปิฎกเลย ว่าเป็นของที่ไม่ควรเรียน มันล้าสมัยแล้วเอาก็จริงๆใครพูดก็ไม่รู้เอ๊ะมันชักจะมากไปแล้วนะ นะชักจะมากไปแล้ว ใครที่ไหน ที่ไหนพูดก็ไม่รู้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังตรัสว่ามาปิตกะสัมมาสาเนนะในเกสบุตตสูตร อย่าเชื่อเชื่อเพราะเหตุว่าอ้างปิฎกว่าไง นะ อย่าเชื่อเพราะเหตุว่าอ้างปิฎก อ้าว แล้วตัวคุณเนี่ยทำไมถึงเชื่อผมเชื่ออะไรแต่ผมไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกเนี่ยก็ที่คุณอ้างมามันอยู่ในปิฎกนะคำว่ามาปิฎกะสัมปทาเนนะ ทำไมถึงคุณ เชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ นะนั่นก็อยู่ในปิฎกเนี่ย อ๋อเอาอย่างไงเอาอย่างนี้ด้วยเลยก็ว่าอย่างนี้นะ นะถ้าหากก็ไม่เชื่อก็ ต้องทั้งหมดสินะครับมันถึงจะ <coughs> เรียกว่ายึดมั่นในอุดมการณ์จริงอันนี้อะไรที่ถูกกับใจตัวหาเชื่อไอ้ที่ไม่ถูกกับใจตัวไม่เชื่อ เนี่ยอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับปฏิเสธไปหมดแล้วสามปีดกแต่ก็จะไม่พูดถึงไงเนี่ยอันนี้มันชี้แจงง่ายเกี่ยวกับว่าผิดยังไง ปัญหาเกี่ยวกับอภิธรรมเนี่ยมันยุ่งนะครับ ยุ่งนะ
อาจารย์คะเออถ้าเทียบสองเรื่องนะคะ ผู้ที่พยายามจะเอาความในพระไตรปิฎกที่เกี่ยวกับสังสารวัฏออกกับไม่เชื่อว่าพระอภิธรรมเป็นพระพุทธพจน์เนี่ยอย่างไหนจะจะหนักหนา
เดี๋ยวก่อนเอาข้อความเกี่ยวกับสังสารวัฏในไหนอันไหนพระสูตรออกไป
ในในพระไตรปิฎกที่ว่ามีชาติหน้าเนี่ยว่า
เอาในพระไตรทั้งหมดอ่ะ อ่าแล้วไงอ่ะทีนี้ กลับไม่เชื่ออภิธรรมอย่างไหนจะสาหัสกว่ากัน
อย่างไหนจะสาหัสกัน
ถ้าเอาอภิธรรมออกสาหัสกว่า เพราะถ้าหากว่าไม่เอาอภิธรรมออกศึกษากันดีต้องยอมรับเรื่องสังสารวัฏ <laughs> เขาถึงได้บอกว่าพระอภิธรรมเนี่ยเกื้อหนุนการศึกษาพระวินัยพระสูตร นะ <coughs> นี่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ <coughs> สบายใจแต่ครับว่าพระอภิธรรมนี่เป็นพระพุทธพจน์พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ อย่าได้กินแหนงในเรื่องนี้เลย นะครับ <coughs> และก็จะได้ประโยชน์มากจากการศึกษาพระอภิธรรม ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คำว่าธรรมกถึก ธรรมกถึกนะ อย่างที่เราเคยได้ยินสมัยนี้ก็สภาธรรมกถึก คำว่าธรรมกถึกแปลว่าผู้สมควรจะกล่าวธรรมได้ คือมีความรู้ความสามารถพอที่จะกล่าว ทำได้ให้คนอื่นเขาฟังได้ <coughs> ได้ นะเหมาะสมทุกอย่างทุกประการว่างั้นเถอะ นะในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ <coughs> ท่านบอกว่าคนที่เรียนอภิธรรมเท่านั้นจึงจะ มีโอกาสจะเป็นธรรมกถึกได้ นะ ว่าไว้ชัดในอรรถกถาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะครับ อาภิธรรมิกาภิกขุเยวะหิกีละ ธรรมกติกานามะอาเวอวะเสสานะ ธรรมติธรรมกติกาเตธัมมัง กะเถนตาธัมมันตรังกัมมันตรังวิปากันตรัง โลเลตวาอาอาภิธรรมิกานะโลเลติอาจำได้นะแปลว่า ทราบกันมาว่าภิกษุที่เรียนอภิธรรมเท่านั้น ชื่อว่าเป็น ธรรมกถึก ภิกษุที่เหลือคือไม่เรียนนะครับ ไม่ชื่อว่าธรรมกถึก ภิกษุเหล่านั้นซึ่งหมายถึงภิกษุที่ไม่เรียนเมื่อจะกล่าวธรรม ก็กล่าว ธรรมะ สภาวะธรรมแต่ละอย่าง กรรมแต่ละอย่างวิบากแต่ละอย่างเอาตกอยู่อันหนึ่ง นามรูปปริเฉทังนะครับการกำหนดแยกแยะนามรูป ให้สับสนไป พวกที่เรียนอภิธรรมไม่ทำให้สับสนเลย เป็นความจริงนะครับเจอมาแล้ว ถ้าเรียนแต่พระสูตรอย่างเดียวนะ <coughs> สับสนในธรรมะ ทั้งหมดนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้และตัวเองก็จะเกิดความคลางแคลงในเวลาที่ถูกเขาซักค้าน ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ นะ เรียนมาในพระสูตรท่านบอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา นะอาจารย์พระสูตรคนหนึ่งนะนั่งอยู่ใต้ต้นอโศกเวลานั้นผมก็วัดมหาธาตุผมก็นั่งอยู่ด้วย นะมีผู้สนใจคนหนึ่ง ก็มาถามอาจารย์บอกว่าพระพุทธเจ้าพูดว่าธรรมเมสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาอนัตตาเนี่ยคือยังไง ก็คือว่าไม่เป็นไปในอำนาจ เขาก็หน้านิ้วคิ้วขมวดไม่เป็นไปในอำนาจคือยังไง ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปในอำนาจของเรา นะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ตอบก็เข้าที แต่พอคนนั้นเขายกตัวอย่างเท่านั้นลวนเลเลย นะ <coughs> อ้าวถ้าผม บังคับตัวเองให้เคาะโต๊ะสามทีเอาแล้วนะหนึ่งสองสามเอ๊ะมันก็เป็นไปในอำนาจนี่นะ อาจารย์ก็ชัก คิดมากคราวนี้แล้วก็ตอบว่าบางทีมันก็เป็นอัตตาได้เหมือนกันอ้าวเป็นงั้นไป <laughs> บางทีมันก็เป็นอัตตาได้เหมือนกันแสดงว่าไม่รู้ ว่าคำว่าอนัตตานั่นนะครับมีความหมายว่ายังไงที่ลึกซึ้งไปกว่าที่เรียนมาอย่างผิวเผิน ซึ่งเรื่องนี้ท่านจะเข้าใจดีเมื่อเรียนอภิธรรม เพราะพระอภิธรรมเนี่ยนะครับแสดงถึงความเป็นอนัตตาของธรรมะทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง คิดดูเถอะเริ่มต้นก็ไม่มีแล้วคนสัตว์อะไร นะ กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตาธรรมะ ใครพูดพูดกับใครที่ไหนไม่มีเลยไม่ปรากฏเหมือนอย่างพระสูตร เอาแต่ว่ากุศลธรรมมีอยู่อกุศลธรรมมีอยู่อัพยากตาธรรมมีอยู่และขยายไปกุศลเป็นไฉน อกุศลเป็นไฉนอัพยากตาธรรมเป็นไฉนกลายเป็นเจ็ดคัมภีร์ นะครับ นี่เป็นเช่นนี้ นะ แต่ว่า ขอย้อนกลับไปตรงนี้ตรงนี้อีกเหมือนกันนะ ที่เขาอ้างว่าพิธรรมไม่อภิธรรมไม่น่าจะเป็นพุทธพจน์ เพราะว่ามีที่ไปที่มา แปลก นะคือว่าไม่มีการอ้างบุคคล สัตว์บุคคลซึ่งเป็นผู้แสดงผู้ฟังเหมือนอย่างในพระสูตร นั่นไม่น่าจะเป็นพุทธพจน์ ถ้าอ้างอย่างนี้แล้วนั่นตัวเองไปตั้งกฎเกณฑ์ก็ตั้งเองต่างหากว่าถ้าเป็นพุทธพจน์แล้วจะต้องมีผู้ปรากฏผู้แสดงปรากฏผู้ฟัง ตัวเองไปตั้งกฎเกณฑ์ต่างหาก และหารู้ไหมว่าพระสูตรที่เป็นอย่างนี้เยอะไป นะ ลองไปดู คัมภีร์อะไรอะ อย่าง อ่านี่แหละอะไรนะ ชาดกอะไรเนี่ยไม่มีเลยไม่บอกเลยว่าใครพูดกับใคร ที่เรารู้ว่านี่เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่นะพระอรรถกถาบอกนะ <laughs> เยอะแยะไปนะครับ นะ <coughs> นี่แหละนะพวกเรียนอภิธรรมเท่านั้นที่จะ เข้าถึงความลึกซึ้งอันนี้ นะครับ เอาละยกตัวอย่างอีกอย่างเรื่องกรรมอย่างนี้ พระ คนที่เรียนพระสูตรอย่างเดียวจะมีความเข้าใจอย่างนี้ว่า เราทำบุญทำกุศล นะ เกิดมาในชาติก่อนได้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ขาดแคลนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ใช้เพราะว่าทำจริงแต่ว่าไม่เคยให้สิ่งนี้ นะ ยิ่งมี พันเอกอะไรที่ตายแล้วฟื้นมาสนับสนุนความคิดนี้ก็อีกอายิ่งเชื่อก็เป็นการใหญ่ ว่าไปเห็น ขึ้นไปสวรรค์เห็นคนก็แหมรับประทานอาหารหวานข้าวเต็มสำรับ อุดมสมบูรณ์แต่คนเหล่านั้นยังบอกว่าหิวนะหิวน้ำกระหายน้ำไม่มีน้ำกิน นะสอบสวนได้ความว่าในชาติก่อนไม่ได้ถวายน้ำ ตอนใส่บาตรพระ เอามาเผยแผ่เป็นเหตุให้คนแหมคราวนี้ประเดน้ำถวายพระ นะครับบาตรนี่หนักจะตายอยู่แล้วกว่าจะกลับเอามาวัดยังหิ้วน้ำเป็นขวดเป็นถุงอะไรอีก นะหลายรูปทีเดียวมองหน้ามองหลังเสียให้ดีไม่มีใครหย่อนลงไป <laughs> ในถังขยะข้างๆทาง นะท่านมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์อยู่ที่วัดแล้วไปให้ท่านทำไม แต่เขามาบอกว่าเพราะไม่ให้ พระ ไหนไม่ได้ถวายพระ ซึ่งอย่างนี้มันไม่มีเหตุไม่มีผลเลยผมเคยคัดค้านอย่างนี้พระเองก็ท่านก็ไปเผยแผ่ต่ออย่างนี้นะ เป็นซะอย่างนั้น เลยพูดกับท่านไปเพราะเห็นว่าสนิทกัน อ้าว ถ้าใครเขาเกิดมาไม่มีคู่เปล่าเปลี่ยวหัวใจอยากจะมีคู่หาไม่ได้ แล้วจะทำยังไง คนนี้หมายความว่ายังไง หมายความเมื่อชาติก่อนก็ไม่ได้เอาผู้หญิงไปถวายพระใช่ไหม เลยหาคู่ <laughs> เลยชาตินี้เลยไม่ได้คู่ นะคนตาบอดทำไมถึงตาบอด ชาติก่อนไม่ได้ควักลูกตาถวายพระ นะ หาทำไมถึงแขนด้วนแขนด้วนเขาไม่ได้ตัดแขนถวายพระ <laughs> ชาติก่อนมันเป็นไปได้ยังไงแล้วนะครับ ในการที่ขาดแคลนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าไม่ให้ ขึ้นอยู่กับว่ามีความตระหนี่ ไอ้การที่ไม่ได้ให้อะไรใครมันไม่ได้เกี่ยวกับความตระหนี่เสมอไปนี่ครับ ไม่มีสิ่งนั้นจะให้ก็ได้ หรือว่าเห็นว่าไม่สมควรให้เพราะท่านมีของท่านอยู่แล้วก็ได้ นะที่เกิดขาดแคลนก็เกี่ยวกับว่ามีความตระหนี่ ไม่อาจให้ได้เพราะความหวงของของตน นะทั้งทั้งที่รู้ว่า จะช่วยให้คนผู้นั้นพ้นจากความเดือดร้อนความทุกข์ได้ในเวลานั้นถ้าตน ช่วยเหลือตนคือตนให้ นี่อย่างนี้ต่างหากเป็นเหตุให้ขาดแคลน ตัวตระหนี่เป็นเหตุให้ขาดแคลน นะเพราะฉะนั้นในจุลวิภังคสูตรเห็นไหมพระสูตรว่า นะไอ้ความตระหนี่เป็นเหตุให้เป็นคนยากจนขัดสน <coughs> นะไม่มีเครื่องอุปโภคบริโภคใช้อย่างพอเพียง นี่แหละถ้าศึกษาพระอภิธรรมแล้วจะเข้าใจเรื่องกรรมสิครับ นะว่ากรรมเนี่ยมันเป็นยังไงมีสภาพเป็นยังไงไม่ใช่อะไรอะไร นะก็เนื่องอยู่ไปกับกรรมหมดกรรมสามารถจะให้ผลก็ต้องประกอบพร้อมด้วยปัจจัยอื่นด้วย นะ หน้าตาของปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบในอันที่จะบันดาลผลให้เกิดขึ้นนะครับ เราเห็นชัดเจนในพระอภิธรรมเพราะท่านจะพูดถึงหมดนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราวิธีเรียนของเราอย่างเดียวเท่านั้น ว่าเราเรียนยังไง บางคนเรียนจำเอาแต่จำขอให้จำไม่ได้ก็แล้วกันว่ามันมีเท่าไหร่ นะบางคน ขอให้ได้ฟังเฉยๆนะเป็นบุญแล้วอย่างนี้ นะ เอาความเข้าใจก่อนจำได้หรือไม่ได้ไม่เป็นสำคัญ แต่ทีนี้ที่เขาเรียนกันตามสำนักเนี่ย เอาความจำขึ้นหน้า นะวัดหนึ่งบอกว่ามหาวิทยาลัยอภิธรรม แต่วิธีเรียนมันเด็กอนุบาลมันไม่ใช่มหาวิทยาลัย นะ เข้าไปทุกทีก็ต้องเจอทุกทีไอ้ทำนองนี้ กำเนิดมีสี่อย่างคือท่องพร้อมกัน เสร็จเลยทั้งชั้น หนึ่งชะนะอะไรนะชะลาภุชะกำเนิดอะไรต่ออะไรว่าไปตามลำดับ นะอย่างนั้นอนุบาลไม่ใช่มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแต่ก็ทำความเข้าใจกันไอ้เรื่องจำนั้นมันเรื่องของแต่ละคนจะพอใจจะจำหรือ <coughs> เห็นเป็นเรื่องหนักสมองยังไม่อยากจะจำอะไรประการไหนมันเรื่องของแต่ละคน กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ควรจะทำความเข้าใจในบทเรียน นะถ้ามาตั้งใจจะจำอยู่มันจะฟังไม่รู้เรื่อง จำนั่นเป็นเรื่องของการนำไปทบทวนที่บ้านจะอยากจะจำอีกประการหนึ่งถ้าไม่เข้าใจซะก่อนแล้วพยายามจะจำไอ้ความจำนั้นอันตรธานเลือนหายได้เร็วพลันเพราะมันไม่มีหลัก นะ หรือว่าไม่มีฐานให้ ปักหลักได้แน่นโงนเงินกรแคลนเหมือน หลักปักขี้ควายอย่างที่เขาว่า <coughs> นะเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ เอาความเข้าใจเป็นสำคัญแล้วจะได้รสได้ชาติจากการศึกษาอภิธรรมและอยากเรียนเรื่อยไป เพราะมีรสมีชาติ จำนะ ได้ไปสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละในที่สุดก็เบื่อ นะครับ นะ เวลาศึกษาพระอภิธรรมถ้าหากว่าท่านศึกษาอย่างทำความเข้าใจนะ ท่านจะรู้สึกว่า ท่านเรียนเรื่องของตัวท่านเอง เพราะสภาวะธรรมอะไรๆที่ท่านพูดถึงเนื่องอยู่ในตัวเรานี่แหละไม่ดูอยู่ในที่อื่น นะ แต่ขึ้นอยู่กับคนผู้สอนด้วยนะอันนี้เป็นสำคัญ นะถ้าหากว่าผมชักพูดแล้วเป็นเหตุให้ท่านเขวไปสนใจเรื่องอื่นนอกตัวแล้ว ขอให้ช่วยเตือนด้วย นะ <coughs> ผู้สอนที่ดีนะอภิธรรมที่ดีนะจิตใจของผู้ศึกษาจะน้อมมาที่ตัวนี่แหละ นะ จะไม่เห็นว่าเป็นศาสตร์หนึ่งเช่นเดียวกับภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องอยู่ในหนังสือ นะครับหนังสือเนี่ยเป็นเพียงคำบอกคำกล่าวแต่สิ่งที่ถูกบอกถูกกล่าวอยู่ในตัวเราซึ่งเป็นอภิธรรม ว่าถึงตัวสภาวะ ที่เป็นปรมัตถ์ท่านก็เรียกอภิธรรม นะ พวกพระสูตรเรียนพระสูตร อย่างเดียวหรือเรียนพระวินัยอย่างเดียวหรือสองปิฎกและปฏิเสธอภิธรรม ถ้าเขาศึกษาพระอภิธรรมเขาจะปฏิเสธอภิธรรมไม่ได้หรอกเพราะในพระสูตรเนื้อหาสาระของพระอภิธรรมมีอยู่เกลื่อนกล่น คำว่าขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดเป็นต้นไม่มีในพระสูตรเลย มีเยอะแยะไปนะครับ ถ้าแบ่งพระสูตรสี่ส่วน เนื้อความที่เป็นปรมัตถ์กล่าวพาดพิงถึงขันธ์ห้าเป็นต้นน่ะจะมีแต่สักสามส่วนละมั้ง นะ นอกนั้นน่ะเป็นเรื่องเทศหมวดธรรมก็ให้ฆราวาสฟังอะไรอย่างเงี้ย นะ คำพูดเกี่ยวกับขันธ์ธาตุอายตนะปฏิจจสมุปบาทมีอยู่เกลื่อนกลนนั่นไม่ใช่อภิธรรมเลย นะถ้าตนเองรู้ศึกษาอภิธรรมซะก่อนแล้วรู้ว่าอภิธรรมคืออะไรแล้ว นะก็จะเป็นทางหนึ่ง ที่จะทำให้ไม่ปฏิเสธพระอภิธรรมง่ายๆให้มันบาปปาก <laughs> นะ นะขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับย้ำอีกทีว่าต้องเรียนด้วยความเข้าใจ นะคราวหน้า น่าจะขึ้นอภิธรรมได้ แต่ว่ายังมี การเกริ่นถึงความเป็นมาในเกี่ยวกับคัมภีร์ที่ท่านจะเรียนสักหน่อยหนึ่งด้วยนะเอาละวัน